สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง วันนี้มา นำเสนอแนวทางตัวเลข ของพ่อหลองครับผมเลขพ่อหลอง บ่ว่าจะเป็นเลขตั้งหลักสูตรแรกแล้วก็สูตรสองครับผม ที่น่าจับตาที่สุดก็จะเป็นสูตรสองนะครับพี่น้องครับผม สูตรสอง โดยเฉพาะ เลขสี่ตัวแถวล่างครับผม จะเป็นเลขที่ต้องมาบนล่างครับผม ว่างหันก็ถือว่า มาทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องเนาะครับผมเลขของพ่อหลองสูตรเลขตั้งหลักสูตรที่สอง พ่อกับประกบเลขพร้อมด้วยครับผมว่างหันสามแปดครับผมสามแปดแปดสาม ครับ เอาในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็รอคอยอยู่ครับผม เลขตั้งหลักเลขวิ่งของพ่อหลองครับผม เลขวิ่งก็ถือว่าเขามาต่อเนื่องนะครับผมเลขวิ่งพ่อหลองนี่ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อหลองเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อหลอง ครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็จะลืมเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อกันเลยครับ
เนี่ย
พ่อครับ เก่ามาเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อหลองครับผม
ครับ ครับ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 
ครับกินข้าวแลงไปพ่อ
โอ้ยก็บ่เห็นจริงเนาะก็มาแต่ตลาดเด้อเนี่ย
อ๋อ มื้อนี้ยังไปแล่นรถอยู่บ่พ่อ
โอ้ยไปเล่นน้ำลูกน้ำโตเจ้ละไปก็บ่ได้แล่นได้หาหยังดอก
ครับอ๋อ สตาร์ทอันพ่อรถบ่อันนั่นเนาะพ่อเนาะให้เครื่องมันฮ้อน
ครับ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 
<laughs> ครับเป็นจังได๋พ่องวดว่าหันคือเต็มเต็มแต่ครับผม สามแปด ครับครับ สามแปดครับผมพ่อหลอง งวดนี้ก็ มาตามกันต่อครับพ่อ
ฮะ
มาตามกันต่อครับผม เลข
<laughs>
เลขตั้งหลักสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองครับ ใกล้จะหนาวแล้วเด้พ่อเนาะ
ครับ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 
ครับผม เอาเลข สูตรตั้งหลัก สูตรใหญ่ก่อนพ่อ
ครับครับ
ฝันบ่คิวเนาะพ่อ
โอ้ยฝันบ่คิดว่าจะบอกอยู่ว่าฝันน่ะ
ครับ
มันน่ะคือยังสิบ่แม่นนึกว่า
โอ้ย ถ้าแม่นดอกสี่ศูนย์ก็เฮ่ฮักเลยล่ะพ่อ
โอ้ยฝันนอนโดดมาเตืองเลขใหญ่บอกเลขได้เลขสิออกเบิดเด้อว่า
ครับ
มาโดดโคบจับไปใส่บ่ ตายยังมีบาดเนาะเบิดเนาะไม่ใช่ ไปเขาโดดเส้นชื่อนี้วัดนะ
ครับผม
ตัวเขาก็เส้นชื่อให้เขาขามานะ ขับคุณมาหัวจะบ้านจะไหนล่ะจะขี่สามล้อแล้วมาจะ
โอ
เปิดมาขี่สามล้อมามาต่ำเงิน
้
โอ้ยสามล้อมึงผู้จะว่าซื้อเลขศูนย์สามแปดนะเลขรถเลย
โอ้ เต็มเต็มตัวสนาเลขสามล้อ
โอ้ย มาจะไหนแต่เดี๋ยวจะห้วยขี่สามล้อแล้วมาวะ
ครับ
อยู่เมื่อยเมื่อจะบ้านวัดมันเดี๋ยวจ่าจะมีบาทนี่เดี๋ยว งูเขาไปมันจะคนเขาไปตัวไปนะ
โอ้ บ่อนเพิ่นอยู่บ่อนเพิ่นอยู่นั่นแถวนั้นบ่
ถึงแล้ว
<laughs> เพิ่นบ่ไปแล้วเด้
บ่ไปสิเมื่อจะแล้วมาเด็ด ที่สามล้อมามาหอดเทือนตามวงเสางานสามล้อ ขึ้นปากงางน้อยเลขรถศูนย์สามแปดผู้ออกสตีว่าเลย
อืม
แม่นออกจะหลีไว้
โอ้ครับครับ สามแปด
ครับครับ
เอาพ่อ เอาไปบาทนี่
เอาเลขตัวนี่มัน หนึ่งห้าแปดสองเนี่ย
หืม แถวแถว
เลขหนึ่งห้า
แถวที่หนึ่งไหมแถวทึ่ง
หนึ่งห้าแปดสองเนี่ย
หนึ่งห้าแปด
แปดสองสามใช่ไหม
หนึ่งห้าแปด
หนึ่งหนึ่งห้าแปดสองสาม
ครับผม แถวล่าง
แถวล่างมันก็ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้า
ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้า
ครับ
ครับผม เลขวิ่งงวดนี้ได้ตัวใดพอว่างหันกับมาไอ้ดิ
โอ้วังหนึ่งเรียกวิ่งแปดศูนย์นะว่าว่า แต่ว่ามักมึงห่วย ผมว่าฝันในที่ผมสูออกแปดสามไม่รีบ้าว่า หมดก่อนมันหกสามเมืองหนึ่งแปดศูนย์
ครับ
บาทนี้ เลขวิ่งมันดุดเป็นยังไงบ่ เลขวิ่งมันนั่น โอ้ก็ชี้บุญเนี่ย
เก้ากับสี่
ครับ
เอา เบิ่งสูตรสองดูพ่อบาทนี่ สูตรตั้งแต่มีสี่ตัวนะงวดนี้ได้ตัวใด ตั้งเลข
โอ้ตั้งแต่มันตัวไหนเลยวะ
โอ้ ตั้งเลขนี่ครับ
เอา เอากันเอากัน เดี๋ยวหลง มันหลงหลงเด็กหลงมือว่าเลขคู่มือเร็ว
โอ้พอลองถือเลขครับพี่น้องบัดงวดนี้ เพิ่นก็มาบอกครับโคตรนะพ่อ
ครับ
สามแปด
เลขศูนย์ที่สองมันก็อันนั้นเขาตั้งเลขศูนย์ไว้
ครับผม
ตั้งเลขศูนย์
ศูนย์
ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าไว้
ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออสี่ห้าไว้ เอาหกเจ็ดแปดเก้าไว้ทั้งรวม
หกเจ็ดแปดเก้านี่นะครับผมต้องมาหกเจ็ดแปดเก้านี้เอาไว้
แล้ว
สื่อใส่เทิง
หกเจ็ดแปดเข้าไว้ทั้งแต่
ส้นเลขวิ่งคือเก่าเด้อพ่อบาทนี่
เนาะ
ข้างใต้
แต่ว่าเลขมันวิ่งสี่กับเก้าเงื้อเขาสิเลขอยู่ทั้งใต้มันทั้งแท้มัน
เก่าหยัง
ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าไว้เนี่ย
แม่น
เลขหกเจ็ดแปดเก้าไว้ทั้งใต้
เอาเก่าเอาเก่าเอาเก่า วิ่นเลยพอเก่าใส่เลย เก่ายังดีฮึเลขวิ่งพอมีเก่าเด้
เงียนมากเก้าอยู่
ถ้าเก่ามา เก่า
เลขเก้าก็เลขสี่เดือนหนึ่งวัน
ครับผม พ่อประกบเลขไปไปนี่
โอ้ย นี่เขียนไว้แต่เบิ่งให้เสีย
นั่นแล้ว ตัวอะไรน่ะ
มาเดี๋ยว
ตอนนี้ก็เร่งทั้งเลขฝันพอได้อบานเริ่มฝันแม่นแล้ว
โอ้ย บัดนี้ด้วย บ่ได้เสียงเลขเบิ่งเสียงเลขสองเที่ยวแล้วแค่นั้นก็ เขามาให้เลขสองที่ไว้ เมื่อเลขมันวิ่งที่นึงเมื่อเลขเดียวที่นึงที่สองบุชัวเขาก็ให้เลขสองสี่ว่าเรียกว่าที่สี่ก็สามสองมาหรือว่า
โอ้แต้มเดียว เอา ถ้าเกิดเก่ามาสิเก่ายังพอเอาอาศัยเลขวิ่งก็ได้ สี่มาสี่ยัง
ถ้าเก่ามากถ้าเก่ามากก็ติดหาเก้าเดียว
ห้าเก้าโอ้เลขยอดฮิต ห้าเก้า สี่เดี๋ยวพอ
สมมติว่าคันเลขสี่ว่ามันสิติดจังไหนเลขสี่ว่ามันสิติดแปดสี่สมง นี่เก้าสี่พุ่น
เลขวิ่งกอดข้อกันที เดี๋ยวพอวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งก็ได้เด้อครับผม แต่วันตอนนี้ก็เอาเลข ตั้งหลักกับเลขวิ่งไปก่อนครับ
แม่นล่ะ
แม่นให้พอ เดี๋ยวใกล้ๆมือจังสีมาให้พอเบิ้งวิเคราะห์แล้วก็ เทียบ
คอยคอยโทรคอยโทรมาหาเหรียญน้ำนะได้จะได้เลขดีได้
แม่นพ่อแต่ว่า
ครับ
พ่อ สามรอบ ตำเฮียนพังเลยเตีย
โอ้ยสามรอบฝันว่าสามรอบว่าต่ำโซ่เงินดุด
อืม
สามรอบเพ่ว่าห้วย หามึงเอ้ยว่า นอนบ่หลับเนาะ
เอา บ้านเลขที่เท่าใดพ่อ
เนาะ
บ้านเลขที่
โอ้ย มาแล้ว
เที่ยวออกบ้านเลขที่เด้เที่ยวนี้ออกออกรถสามล้อแล้วว่าหัน
มันจะออกเรียกอะไรว่าวันเลย
เดี๋ยวต้องพ่อ จังค่อยบอกลูกก็ได้ถ้าจำไม่ได้
ครับครับครับ
เอา
เขาก็เลขตัวนี้ก็ตั้งมาพิเลขเขาตั้งศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไว้ เนี่ย
ครับผม
เอาเจ็ดเอาทั้งใต้สี่ทั้งทั้งรถ
นี่แหละเนาะพอสูตรนี้เนาะ
อ่า
สูตรนี้แม่นนี่ลีว่างหันเขาทั้งบนทั้งล่างเลยครับผม
แม่นแล้ว
นี่สูตรนี้แม่น เอาพ่อ เก่ามาเชียร์กันสิรบกวนพ่อซ้ำนี่เด้อบัดนี้
ครับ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 
ครับอยู่ดีมีแห้งเด้อโทรไปเล่นน้ำ
ครับครับครับ
เรื่อยๆแล้วพ่อจังหวัดหอดจนว่าเลขออกบุญละ เพื่อฝันดี
ครับ
ครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
เอาครับพี่น้องครับผมครับก็เอาเลขตั้งหลักกับเลขวิ่งไปก่อนครับพี่น้องเนาะครับสูตรที่หนึ่งก็จะเป็น หนึ่งห้าแปดสองสามครับผมแถวบน แถวล่างเป็นศูนย์สี่หก เจ็ดเก้าครับ งวดนี้วิ่งเก้ากับสี่นะครับผมเลขวิ่งเพิ่นนี่เข้าดีมากต่อเนื่องนะครับพี่น้อง สองตัวมาหนึ่งตัวครับเก้ากับสี่งวดนี้ครับ สุดอ่าเลขตั้งหลักสุดที่สองครับผม นี่แหละครับผมชุดนี้นะน่าสนใจมาก ครับแถวที่หนึ่งอ่าแถวเทิงศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ แถวทั้งใต้ครับผมเลขสี่ตัวนี้ต้องมาให้เห็นครับผมหกเจ็ดแปดเก้าหกเจ็ดแปดเก้านี่ อ่า เอาไปสื่อใส่เทิงนะครับผมห้ามเอาไป ผสมกันห้ามห้ามสื่อใส่กันครับพี่น้องเนาะหกเจ็ดแปดเก้านี่ นี่ก็เป็นสูตรของพ่อหลองอยู่แล้วครับ หกต้องมาครับผมหกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยบ่รู้ว่าตัวใดครับพี่น้องเนาะต้องคอยมาเบิ่งน้ำกัน ครับ แล้วก็ เลขที่เพิ่นประกบให้เมื่อกี้นี่ครับผมเพิ่นประกบให้สองคู่เด้อครับพี่น้อง ห้าเก้ากับ เก้าสี่ครับผมครับ เอาถ่ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ